อึ้งตาโต เมื่อสาวคนนี้โผล่มาร่วมงานแฟนมีตของนนกุลทำเอาแฟนคลับเซอร์ไพรส์กันสุดๆ ตอกย้ำกระแสคู่จิ้นมาแรง นับว่าเป็นคู่จิ้นมาแรงสุดๆของวงการบันเทิงในตอนนี้สำหรับคู่ของสาวแอฟทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ กับหนุ่มรุ่นน้องคนสนิทอย่างนนกุลหรือนนชานนท์สันตินธรกุล ซึ่งทั้งคู่ได้มีโอกาสร่วมงานกันในละครเรื่อง หารักด้วยใจเธอที่รีเมคมาจากซีรีส์จีน Find Yourself คู่กันมาก่อนและได้กลับมามีกระแสอีกครั้งจนดังเปรี้ยงปร้างในฐานะคู่จิ้น เมื่อมีคนแชร์คลิปวิดีที่ทั้งคู่ได้ไปดูคอนเสิร์ตด้วยกัน แอปโพสต์อวยพรวันเกิดนนกุล และเมื่อวันที่ 6 มิถุนายน 2566 ซึ่งเป็นวันครบรอบวันเกิดวัย 27 ปีของนนกุล โดยแอปได้โพสต์อวยพรฝ่ายชายผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวว่า Wishing you nothing but the best HBD ขอให้ถอนหายใจน้อยลงหัวเราะเยอะขึ้นนะคะ ด้านแฟนๆ ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์มากมายอาทิ ถ่ายใหม่ถ่ายเพิ่มก็ได้นะคะ หมามี รอภาพเซตใหม่ HBD นองกุล เป็นคำอวยพรธรรมดาที่พิเศษมากๆค่ะ จุลภาค Happy Birthday นะน่ารักมาก คู่นี้น่ารักจังเลยครับหวานมากครับ แอปโผล่ร่วมงานแฟนมีตของนนกุล และวันเกิดปีนี้ของนนกุลเจ้าตัวก็ได้จัดงานแฟนมีตฉลองวันเกิดวัย 27 ปีร่วมกับแฟนๆ โดยมีชื่องานว่า Level Up by NONKUL ที่จัดขึ้นณแกรนด์ฮอลล์ True Digital Park นอกจากคนสนิทในวงการบันเทิงที่มาร่วมกันสนุกสนานกันมากมาย และที่ทำให้แฟนๆ เซอร์ไพรส์ที่สุดก็คงจะเป็นการที่แอปทักษอรได้มาร่วมเป็นแขกรับเชิญในงานนี้ ซึ่งเรียกเสียงกรี๊ดจากแฟนๆ อย่างสนั่นทั้งงาน อีกทั้งแอปทักษอรยังได้เผยความรู้สึกว่า ตื่นเต้น ดีใจที่ได้เป็นส่วนร่วมในงานวันนี้ด้วย เชื่อว่าปีนี้น่าจะเป็นวันเกิดที่นนท์มีความสุขมากๆที่ได้มาเฉลิมฉลองกับทุกคนและแฟนคลับที่น่ารักทุกๆคนแอป ก็ดีใจที่ได้มาอยู่ตรงนี้ด้วย Happy Birthday อีกรอบด้วยขอให้เป็นที่รักของทุกคนแบบนี้ตลอดไป